อีกหนึ่งหนุ่มที่ฮอตและร้อนที่สุดใน The Star เก้าที่ผ่านมานั่นก็คือดิวณัฐพงศ์กับความแมนล่ำบึก จนนิตยสาร Attitude ต้องจับดิวมาถ่ายแบบขึ้นปก ให้เหล่าสาวๆได้กรี๊ดความแมนของเขา ซึ่งวันนี้เราจะมีเบื้องหลังสุดพิเศษจากการถ่ายแบบครั้งนี้ของดิวมาฝากกัน รวมถึงความรู้สึกของเขากับการถ่ายแบบสุดเซ็กซี่ครั้งนี้ไปชมกันครับ
ตอนแรกที่รู้ว่าจะได้ถ่ายไอจูดก็ดีใจมากหลังจากวันนั้นฟิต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 ทุกวันเลย เคยถ่ายแต่ถ่ายแบบชุดเสื้อผ้าอะไรเงี้ยครับแต่ถ่ายถ่ายแบบแนวแบบว่า วาดวิวแบบว่าโชว์กล้ามอะไรเงี้ยถอดเสื้ออย่างเงี้ยไม่เคยถ่ายเป็นครั้งแรก คือก่อนหน้านี้ผมก็ฟิตมาพอสมควรแล้วก็มีหุ่นมีอะไรเงี้ยพี่เขาคงเห็นว่าดิวน่าจะถ่ายได้นะหุ่นโอเคอยู่อะไรเงี้ย ก็ดีใจที่ผู้ใหญ่มอบโอกาสดีๆให้ครับ อาทิตย์หนึ่งอ่ะผมจะเล่นฟิตเนสสี่วันฟิตเช้าเย็นเช้าเย็นเลยครับวันแรกก็จะเล่นอกก่อนอกกับแขนหน้าอกก็จะเล่นทั้งอกบนอกกลางอกล่างแล้วก็จะมาเล่นส่วนแขน biceps แขนหน้าตรงเนี้ยวันที่สองก็จะเล่นไหล่จะเล่นไหล่หน้าไหล่กลางไหล่หลังอีกวันนึงก็จะเล่นหลังก็เหมือนกันสี่เซตเซตละสิบห้าครั้งที่สำคัญต้องเล่นเป็นประจำด้วย แต่เล่นท้องเนี่ยผมจะเน้นเล่นทุกวันเพราะท้องเนี่ยมันเป็นกล้ามเนื้อที่ขึ้นยากผมก็จะเน้นเป็นสัดส่วนใหญ่มันลำบากมากพี่แล้วคุมการกินด้วยตอนเช้ากินไข่ต้มห้าฟองไข่ขาวอย่างเดียวนะกลางวันนี่ก็จะกินข้าวปกติตอนเย็นก็จะมีเวย์โปรตีนที่ผมซื้อมาผมก็จะกินเป็นประจำเวลาระหว่างเล่นอะไรเงี้ยครับพอก่อนนอนก็จะกินผลไม้อะไรเงี้ย พี่โปรดิวเซอร์เขามืออาชีพมาก เขาก็เปิดโอกาสให้ผมลองโพสต์อะไรเองดูว่าเออน้องทำได้หรือเปล่า อันดับแรกคือพี่เขาบอกว่าให้โพสต์ แบบธรรมชาติของเรา เราอยากโชว์ตรงไหนก็โพสต์อะไรเงี้ย ก็โพสต์โพสต์ไปดูอะไรเงี้ยพี่เขาก็พี่เขาว่าแบบนี้จะดีกว่านะ โพสต์แบบนี้ดีกว่า ก็ภาพออกมาก็สวยมาก และอีกอย่างพี่เขามืออาชีพมากพี่ รู้มุมอะไรเงี้ยเก่งมาก
เดี๋ยวดิวกระโดดหน่อยนะเบาๆหนึ่งสองสามเออแค่นั้นแหละเบาๆอย่างนั้นแหละ เออ
ยังมีท่าแบบที่แบบผมไม่คิดว่ามันต้องทำได้อะไรเงี้ย อย่างเช่นท่านอนที่ที่ถ่ายออกไปอ่ะ คือเป็นภาพที่สวยนะครับ ผมก็ดีใจพี่เขาเก่ง แล้วก็มืออาชีพมาก ยังบอกว่าวิธีการเกร็งหน้าท้องอะไรเงี้ยหรือว่าการทำหน้า อ่าให้สื่ออารมณ์ถึงในในภาพนั้นแบบว่าให้ดูเหมือนมี inner หน่อยให้ทำหน้าแบบเป็นผู้ชายที่แบบว่าน่าค้นหาเป็นผู้ชายเซ็กซี่อะไรเงี้ยทำตาแบบ แบบเจ้าชู้อะไรเงี้ยครับมันจะออกมาดีผมทำไม่เป็นไงพี่เขาก็เลยบอกว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้นะ
แต่คราวนี้ตัวมันอย่างนี้ใช่ป่ะยื่นตัวขึ้นยื่นตัวเท่ๆเอามือเข้าเท่ๆ อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งมือข้างนู้นเออ ค่อยๆเออ
ทั้งช่างไฟอะไรเงี้ยแบบมืออาชีพทำแป๊บเดียวปุ๊บปั๊บจัดไฟเร็วมากครับมีเสื้อผ้า ประมาณ สามสี่ชุดครับแล้วก็มีมีชุดที่ถอดเสื้อด้วย แล้วก็มีแบบ art art หน่อยอะแบบว่า เอาสะบัดเสื้อขึ้นอะไรเงี้ยให้ภาพดูสวยก็แบบเป็นคอนเซปต์ที่เท่มาก ถามว่ายากหรือเปล่ามันมันไม่ยากเพราะว่าผมเคยถ่ายมา ประมาณนี้แต่ไม่เคยถ่ายแบบถอดเสื้อหรือว่า อ่าท่าทางที่แบบแปลกๆอะไรแบบนี้ครับเนี่ยสารในดิจูดคือแบบคนที่แบบเซ็กซี่หุ่นมันต้องขายตรงนี้อยู่แล้วผมก็ดีใจมากแล้วเป็นหนังสือเล่มดังด้วยดีใจ โคตรดีใจอะพี่ <laughs> หนังสือวางแผงไปแล้วครับพี่วางแผงไปวันที่เก้ากรกฎาคมแล้วครับ feedback เพื่อนๆตอนก่อนอื่นเลยเพื่อนๆเขาแบบว่าโอ้โหดิวดังใหญ่แล้วนะอะไรอย่างนี้หนังสือหัวแบบ แอดิจูดเงี้ยแล้วเพื่อนๆในแบบอะไรเงี้ยบางคนที่แบบว่าอยากจะถ่ายก็ยังไม่ได้ถ่ายไม่มีโอกาสได้ถ่าย ส่วนแฟนๆอะไรอย่างเงี้ย เขาให้การตอบรับดีมากเหมือนแฟนคลับเขาช่วยๆกันซื้อแล้วส่งมาให้ผมเซ็นอย่างเงี้ย เยอะมากก็ดีใจที่มีคนแบบ เออติดตามเราแล้วก็ซื้อผลงานของเราอย่างเงี้ยดีใจครับ แม่เห็นแล้วแม่ก็แบบโอ้แม่ก็ดีใจแม่ก็เห็นเห็นว่าดิวฟิตเนส ทุกวันอะไรเงี้ยก็แม่ก็ดีใจว่าดิวประสบความสำเร็จแล้วก็ทำต่อไปอย่าละทิ้งตรงนี้อะไรเงี้ย แม่ก็ แม่ก็ดีใจครับ
คุณสามารถติดตามความร้อนความแมนของดิวณัฐพงศ์บนปก Attitude ได้แล้ววันนี้ทุกแผงหนังสือครับ ช่วงหน้าเราจะไปชมการรับบทผู้กำกับมิวสิกวิดีโอครั้งแรกในชีวิตของเขาทั้งสองคน ดิวอรุณพงษ์และนทนายางกูลกับซิงเกิลใหม่ที่เขา featuring กันในเพลงคำว่ารักของเราต่างกัน สักครู่เดียวครับ